เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล สักครู่นะครับ โอเค วันนี้ ก็ตามชื่อ ไลฟ์เลยนะฮะก็คือว่า สักครู่นะครับ วันนี้ก็มาตาม ชื่อไลฟ์เลยนะฮะก็คือว่า ยอดขายหลักล้าน ยอดขายล้านเหรียญ จาก คลิปเดียวหรือการทำไลฟ์เดียวนะฮะอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ สักครู่นะฮะ มันไม่รู้อ่ะ โอเคก็ ต้องขอบคุณสตีฟ จ๊อบส์นะฮะ ต้องให้เครดิตกับสตีฟ จ๊อบส์ครับเทพแห่งการ ฮัลโหล โอเค เทพแห่งการ present ฮะต้องขอบคุณหนังสือเล่มนี้ เก่ง present อย่างสตีฟ จ๊อบส์โดย คาไมกาโลต้องคุยก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ผมเอาเนื้อหา ที่ อ่านมาแล้วแล้วก็วิธีการแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย ผมในการทำคอนเทนต์ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าแกนหลักในการ ทำคอนเทนต์ของผมทุกๆครั้งเวลาจะพัฒนาเวลาจะอะไรเนี่ยผมก็จะ มีหนังสือเล่มนี้เป็นอีกไกด์อีกตัวหนึ่งในการทำ โคตรดีแล้ว โอ้โห แต่ว่าใครจะไปซื้อนะฮะอันนี้เป็นหนังสือของ C1 แต่ว่าตอนนี้ใน C1 ไม่มีแล้วนะฮะ น่าจะไม่มีการ พิมพ์แล้วแต่ว่าก็จะมีคนบางกลุ่มที่ไปซื้อหนังสือพวกนี้มา สามารถไปหาได้นะฮะใน อาจจะเป็น Lazada หรือในแอป Shopee นะครับเพราะว่าผมซื้อมาจากแอป Shopee โอเคนะฮะโอเคก็มาคุยกันต่อนะครับว่า ก็มาคุยกันต่อว่า เวลาจะทำ ไลฟ์หรือทำคลิปโดยเฉพาะคลิปนะฮะช่วงนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องคลิปเยอะเพราะว่าผมให้ความสำคัญกับการกระจายคลิปสั้นๆในทุกช่องทางและทำยังไงล่ะที่มันจะ เป็นคลิปขายได้เลยนะฮะโอเค ต้องคุยก่อนว่า บนโลกใบนี้เนี่ย เวลาเราจะเข้าใจอะไรง่ายๆเรา จะต้องเข้าใจอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบ3อย่างมันจะมีองค์ประกอบ3อย่าง ใหญ่ๆหลักๆนะครับ ซึ่งผมก็สรุปมาจริงๆในหนังสือเล่มเนี้ย มันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่า อยากจะ บอกกับทุกคนนะครับว่า เขาเรียกว่า หลักใหญ่ใจความเนี่ย เวลานำเสนออะไร ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรของคุณก็ตามไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน ให้คุณยึดหลัก3อันเนี้ยแล้วผมกล้าการันตีเลยว่า เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆคุณทำจนเก่งเดี๋ยว เชื่อเหอะวันหนึ่ง คุณจะชินกับยอดขายหลักล้านที่เข้ามา ยอดขายหลักล้านนะถามว่าทำไม ก็สตีฟ จ็อบส์ใช่อย่างนี้ไงยอดขาย iPhone ยอดขายผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกครั้งมันก็เป็นระดับล้านเหรียญ แต่คุณอย่าลืมนะ ว่า สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์ทำเนี่ยในตอนนั้นที่สตีฟ จ็อบส์กลับเข้ามาในบริษัทแล้วมาพลิกฟื้นบริษัทอะ แล้วสุดท้ายเขาก็ออก iPhone มา ซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบเป็นที่พูดถึงแล้วสุดท้ายมันก็แบบเป็นไวรัลแล้วคนก็แบบตุ้ม มันทำให้ Apple เกิดใหม่ เลยไม่แปลกว่าไลฟ์ ในครั้งหลังๆมันก็เลยทำเป็นยอดขายเป็นเรื่องปกติได้แต่ทำไมล่ะทำไมสตีฟ จ็อบส์ถึง ทำได้เขาใช้หลักการอะไรเดี๋ยวมาคุยกันเลยโอเคนะ ข้อแรกนะครับ เวลาคุณจะทำอะไรก็ตาม เวลาคุณจะทำอะไรก็ตามนะ เวลาคุณจะทำไลฟ์หรือทำคลิปสั้น ทำคอนเทนต์ไม่ว่าสั้นหรือยาวเนี่ย สิ่งแรกที่คุณควรที่จะทำนะครับ คุณจะต้องทำอะไรให้มันง่ายเข้าไว้ ง่ายๆเรียบง่าย พูดอะไรก็ได้ที่ให้เด็กตัวเล็กๆเด็กประถมอะเข้าใจ อย่าใช้ศัพท์แสงเยอะพูดในสิ่งที่ง่ายๆ ถ้าพูดเรื่องอาหารคุณไม่ต้องไปพูดดีเทลที่มันลึกที่มันเป็นศัพท์แสงคุณพูดอาหารแบบบ้านๆไปเลยอะแบบบ้านๆอะง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจได้ อย่าให้เข้าใจเฉพาะกลุ่มให้คนทั่วไปเข้าใจ ได้ โอเคนะ นี่คือข้อแรกสรุปข้อแรกก็คือพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็น เรื่องง่ายๆเข้าใจง่ายๆเด็กประถมก็ยังเข้าใจ อย่าใช้ศัพท์แสง นี่แหละครับนี่คือสรุปข้อที่1ข้อที่2ครับ เวลาคุณทำ อะไรก็ตามเวลาคุณจะ บอกถึงประโยชน์คุณจะบอกถึงวิธี เวลาคุณเปรียบเทียบ เวลาคุณจะต้องเปรียบเทียบอะไรก็ตาม เหมือนเดิมครับเปรียบเทียบกับอะไรที่มัน ง่ายๆที่มันใกล้ตัวของคนทั่วไป ให้เห็นได้ เหมือนยังไงฮะวันนี้ถ้าคุณ อันนี้ดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆอันนี้ตัวอย่างนะ สำหรับผมเนี่ย มือถือยี่ห้อไหนผมไม่รู้นะแต่ยี่ห้อเรียวมีของผมเนี่ย อึดถึกทนเหมือนทหารนาวิกโยธิน <laughs> เนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบคือแบบมีแบบ คือไม่ว่าจะเจอศึกหนักอะ <laughs> เรียวมีรุ่นของผมว่าเนี่ยเอาอยู่ เนี่ยถ้าเวลาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบง่ายคือยังไงคือพอเห็นสินค้าเนี่ยเขาจะนึกถึงประโยชน์ที่มันเป็นภาพ เปรียบเทียบอะไรง่ายๆให้คนแบบ มันนึกถึงง่ายๆเลย นี่แหละครับนี่คือเคล็ดลับในข้อที่2สรุปข้อที่2ก็คือเวลาคุณเปรียบเทียบอะไรก็ตามให้คุณเปรียบเทียบ กับสิ่งที่มันใกล้ตัวกับคนทั่วไปให้คนทั่วไปมันเข้าใจได้และเห็นภาพเลยแล้วก็จำภาพนั้นเลย โอเคนะนี่คือสรุปข้อที่2แล้วก็สุดท้ายฮะในข้อสุดท้ายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ข้อสุดท้ายนะฮะ ก็ เวลา เมื่อคุณทำ2ข้อนี้เสร็จแล้ว เวลาคุณทำ2ข้อนี้เสร็จแล้ว คุณก็ เรียกได้ว่าอาจจะต้องมีตัวอย่าง ให้คนดูคุณอาจจะต้องเตรียมตัวอย่างอะไรบางอย่างให้คนดูหรือวิธีการใช้หรือวิดีโอการใช้ให้คนดูสมมุติถ้าคุณอยู่ต่อหน้าผู้คนคุณก็อาจจะเตรียมเขาเรียกว่าตัวอย่างสินค้าให้คนได้ลองจับลองใช้ลองดมลองชิมนั่นนู่นนี่ ก็คือข้อสุดท้ายก็คือเตรียมตัวอย่างไว้ให้ดูไว้ชิมไว้ให้ได้จับได้สัมผัส ได้ใช้ หรือถ้าคุณออกไลฟ์แบบนี้ คุณก็ใช้ให้ดูเลย ผ่านหน้าไลฟ์ คุณก็ใช้ให้ดูผ่านหน้าไลฟ์เลยก็แค่นั้น จบ โอเคนะ เรามาสรุปกันใหม่3ข้อนะฮะก็คือข้อแรกก็คือ อธิบายอะไรให้มันเข้าใจง่ายให้เด็กประถม ก็ยังเข้าใจให้เด็กเล็กๆก็ยังเข้าใจ ข้อที่2เวลาเปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบให้มันเห็นภาพ ให้คนทั่วไปมันเข้าใจได้ให้มันจำภาพแบบง่ายๆไปเลยให้คนทั่วไปแบบ คนที่ยังไม่รู้อะไรคนที่แบบ คือให้คนบ้านๆเข้าใจง่ายๆคนทั่วไปก็จะเข้าใจง่ายๆ แล้วข้อสุดท้ายก็มี ตัวอย่างให้ดูได้จับได้รูปได้คำได้ชิมได้สัมผัส ได้ใช้หรือว่าถ้าออกเป็นกล้องแบบนี้คุณก็ใช้ให้ดูผ่านไลฟ์เลยก็แค่นั้น จบ โอเคนะ ก็วันนี้ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ เอาไปทำกันดูแล้วฝึกใช้กันบ่อยๆทำลงบ่อยๆมันจะเกิดการพัฒนาครับก็วันนี้ก็ ยังไงก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย